เรามาดูแบบฝึกหัด 6.3 นะคะ การหาผลหารโดยใช้ตัวนับนะคะ ข้อที่ 1 เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ เรามาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 กันนะคะ 12 หาร 2 นะคะ เท่ากับอะไรนะคะ ตัวนับ 12 อันนะคะ แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละ 2 อันนะคะ จะได้ทั้งหมดกี่กลุ่มนะคะ เราก็จะนับทีละ 2 อันนะคะ 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 นะคะ ก็จะได้ 1 2 3 4 5 6 6 กลุ่มนะคะ ดังนั้น 12 หาร 2 ก็จะเท่ากับ 6 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 2 กันนะคะ 15 หาร 3 นะคะ ตัวนับ 15 อันนะคะ แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละ 3 อันนะคะ ก็จะได้ 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 ได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 กลุ่มนะคะ ดังนั้น 15 หาร 3 ก็จะได้เท่ากับ 5 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 3 กันนะคะ 16 หาร 4 นะคะ ตัวนับ 16 อันนะคะ แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละ 4 อันนะคะ เราก็จะมานับ 1 2 3 4 นะคะ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 นะคะ ได้ทั้งหมด 1 2 3 4 4 กลุ่มนะคะ ดังนั้น 16 หาร 4 ก็จะได้เท่ากับ 4 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 2 กันนะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ เริ่มที่ข้อที่ 1 นะคะ 18 หาร 2 นะคะ ตัวนับ 18 อันนะคะ แบ่งเป็น 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มละเท่าๆกัน ได้กลุ่มละกี่อันนะคะ เราก็มานับนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ได้กลุ่มละ 9 อันนะคะ ดังนั้น 18 หาร 2 ก็ได้เท่ากับ 9 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 2 กันนะคะ 20 หาร 4 นะคะ ตัวนับนะคะ 20 อันนะคะ แบ่งเป็น 4 กลุ่มนะคะ กลุ่มละเท่าๆกันได้กลุ่มละกี่อันนะคะ เราก็จะมานับ 1 2 3 4 นะคะ เพราะว่าแบ่งเป็น 4 กลุ่มนะคะ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 นะคะ ก็จะได้ 1 2 3 4 5 ได้กลุ่มละ 5 อันนะคะ 5 อัน ดังนั้น 20 หาร 4 ก็จะได้เท่ากับ 5 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 3 กันนะคะ 12 หาร 3 นะคะ ตัวนับ 12 อันนะคะ แบ่งเป็น 3 กลุ่มนะคะ กลุ่มละเท่าๆกัน ได้กลุ่มละกี่อันนะคะ เราก็จะมานับ 1 2 3 นะคะ เพราะว่าแบ่งเป็น 3 กลุ่มนะคะ 1 2 3 1 2 3 1 2 3 ก็จะได้กลุ่มละ 1 2 3 4 4 4 4 4 อันนะคะ ดังนั้น 12 หาร 3 ก็จะได้เท่ากับ 4 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 3 กันนะคะ ใช้ตัวนับหาผลหารต่อไปนี้นะคะ ข้อที่ 1 นะคะ 9 หาร 3 นะคะ ตัวนับ 9 อันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะคะ แบ่งเป็น 3 กลุ่มนะคะ กลุ่มละกี่อันนะคะ ก็จะได้ 1 2 3 1 2 3 1 2 3 3 กลุ่มแบบนี้นะคะ ก็จะได้กลุ่มละ 1 2 3 3 อันนะคะ เพราะนั้น 9 หาร 3 ก็จะเท่ากับ 3 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 2 หาร 2 นะคะ มีตัวนับ 2 อันนะคะ แบ่งเป็น 2 กลุ่มนะคะ 1 2 ก็จะได้กลุ่มละ 1 อันนะคะ เพราะฉะนั้น 2 หาร 2 ก็เท่ากับ 1 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ 14 หาร 7 นะคะ ตัวนับ 14 อันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 นะคะ แบ่งเป็น 7 กลุ่มนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ ก็จะได้กลุ่มละ 1 2 2 อันนะคะ 14 หาร 7 ก็เท่ากับ 2 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ 12 หาร 4 นะคะ ตัวนับ 12 อันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นะคะ แบ่งเป็น 4 กลุ่มนะคะ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 จะได้กลุ่มละ 1 2 3 3 อันนะคะ 12 หาร 4 ก็เท่ากับ 3 นะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ 5 กันนะคะ 30 หาร 6 นะคะ ตัวนับ 30 อันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 นะคะ แบ่งเป็น 6 กลุ่มนะคะ 1 2 3 4 5 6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  จะได้กลุ่มละ 1 2 3 4 5 นะคะ ได้กลุ่มละ 5 อันนะคะ ดังนั้น 30 หาร 6 ก็เท่ากับ 5 นะคะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ 15 หาร 5 นะคะ ตัวนับ 15 อันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 นะคะ แบ่งเป็น 5 กลุ่มนะคะ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ได้กลุ่มละ 1 2 3 3 อันนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 นะคะ 25 หาร 5 นะคะ ตัวนับ 25 อันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 นะคะ แบ่งเป็น 5 กลุ่มนะคะ 1 2 3 4 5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  นะคะ ก็จะได้กลุ่มละ 1 2 3 4 5 5 อันนะคะ ต่อไปข้อที่ 8 นะคะ 16 หาร 8 นะคะ ตัวนับ 16 อันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 นะคะ แบ่งเป็น 8 กลุ่มนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ ก็จะได้กลุ่มละ 1 2 2 อันนะคะ 16 หาร 8 ก็เท่ากับ 2 นะคะ ต่อไปข้อที่ 9 นะคะ 28 หาร 7 นะคะ ตัวนับ 28 อันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 นะคะ แบ่งเป็น 7 กลุ่มนะคะ 1 2 3 4 5 6 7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  ได้กลุ่มละ 1 2 3 4 4 อันนะคะ ต่อไปข้อที่ 10 นะคะ 36 หาร 9 นะคะ ตัวนับ 36 อันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 นะคะ แบ่งเป็น 9 กลุ่มนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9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  ได้กลุ่มละ 1 2 3 4 4 อันนะคะ เพราะฉะนั้น 36 หาร 9 ก็เท่ากับ 4 นะคะ